เกมซ้อมรอบดึก อ๊อฟเจมส์ต้นป๊อป ต้นเสิร์ฟบ่ข้าม
จบไปงัดสามลูก แล้ว
ดูตัดขวา
ดูตัดขวาครับอ๊อฟบอกดูตัดขวานะครับนะ ครับ โอ้โห โอ้โห
เหมือนที่ผมบอกเลยไหมอ่ะ
สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห
ผมก็สอนแกเมื่อกี้เนี่ย
ยุงก็กัด ตัดขวาก็ตัด ไปไหน ไม่บอกครับ ติดเน็ต ดู
ไอซีเพีย
เอาแล้วครับ มาโทษผมถามอีกครับ ตอนนี้ครับ โอ้
ไปคุยกับเขาอีก
เอาละครับ
ชอบให้แล้ว
แลกเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แลกกันเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ตอนนี้
พลิกเน็ตซ้าย
จัดไป
กูว่ากูร้องกูว่าไทยคือ นั่นเห็นบอกกันกูโยกอีก
เขาบอกว่าพลิกเน็ตซ้ายนะครับเมื่อกี้ มีกล้องแล้วพากันทำอะไรกันไม่รู้นี่ โอ้โห เปิดแตกครับพี่เปิดแตกครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่เปิดแตกนะครับผม